สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะมาสอนทำโบจิ๋วแบบนี้นะคะ เอาไว้ติดของชำร่วยนะคะ ถุงของขวัญถุงเล็กๆ หรือว่าเป็นถุงขนมก็ได้นะคะ มีวิธีทำ3แบบด้วยกันนะคะ แบบที่1เป็นแบบนี้นะคะ อันนี้ใช้พันกับนิ้วมือนะคะ แบบที่2แบบผูกนะคะ และแบบที่3ใช้อุปกรณ์ช่วยแบบนี้ค่ะ มาดูกันเลยค่ะ จะใช้สี นี่นะคะ สีเลือดหมูในการสาธิต ถ้าทำแบบนิ้วมือแบบนี้นะคะ ต้องตัดริบบิ้นให้ยาวนิดนึงนะคะ ยาวประมาณ 20 เซน 22 เซนค่ะ ถ้า 20 เซนก็จะสั้นไปหน่อยจะพันไม่ได้นะคะ แบบนี้นะคะ ตัดความยาวที่ 22 เซน เริ่มจาก นำปลายด้านหนึ่งไว้ที่นิ้วกลางแบบนี้นะคะ แล้วด้านยาวกว่าก็ พันไปรอบนิ้วมือแบบนี้เลยค่ะ นี่นะคะ พอเราพันที่นิ้วกลางเสร็จแล้ว ปลายสอดเข้าไปตรงระหว่างนิ้วค่ะ ดึงขึ้นมา จะได้แบบนี้นะคะ แล้วก็จับปลายสอดเข้าไปใน ใต้ริบบิ้นนี้ ถ้าเราดึงเส้นริบบิ้นสั้นเกินไปมันจะผูกยากนะคะ พอเราสอดแบบนี้เสร็จแล้วก็ดึงให้แน่นค่ะ เอาออกจากนิ้ว เลย นี่นะคะ แบบที่1พันกับนิ้วมือ แล้วก็ตกแต่งปลาย ต่อไป แบบใช้อุปกรณ์ช่วยนะคะ สามารถตัดริบบิ้นได้ความยาวได้ตั้งแต่ 15 เซนจนถึง 18 เซนเลยนะคะ ถ้า 18 เซนก็สามารถปล่อยหางโบให้ ยาวได้นะคะ เราจะตัด 15 เซนให้ดู อุปกรณ์นะคะ เป็นกระดาษแข็งค่ะ ตัดความกว้างประมาณ 3 เซนนะคะ ยาว 5 เซนค่ะ แล้วก็เจาะตรงกลางแบบนี้นะคะ เป็นรูปตัว U โดยเรานำปลายริบบิ้นวางทะแยงแบบนี้ค่ะ แล้วก็พัน ไปทางด้านหลัง พันกลับมาที่ร่องตรงกลางนี้นะคะ ดึงขึ้นมาร่องตรงกลางแล้วก็พัน ขอบด้านซ้ายตรงนี้ นี่นะคะ แล้วก็สอดริบบิ้นเข้าไป ตรงกลาง ด้านหลังก็จะโผล่มาแบบนี้ ดึงขึ้นมาค่ะ แล้วก็จับปลายริบบิ้น สอดเข้าไปในห่วงที่เรา คล้องกันไว้ ถ้าตัดริบบิ้นสั้นก็จะทำยากหน่อยนะคะ เพื่อนๆที่เพิ่งเริ่มหัดทำก็อาจจะตัด ยาวกว่านี้ก็ได้ค่ะ แล้วค่อยตัดส่วนที่เหลือออก จากนั้นก็ดึงให้แน่นค่ะ นี่นะคะ ก่อนจะนำริบบิ้นออกจากแบบ ก็แต่งปลายสักก่อน เสร็จแล้วก็ดึงออกมาได้เลย นี่นะคะ แบบใช้อุปกรณ์ช่วย มาดู แบบใช้ดิ้น แบบดิ้นเราจะตัดความยาวที่ 18 เซนให้ดูนะคะ พันเหมือนกันเลยค่ะ ถ้าตัดริบบิ้นยาวหน่อยก็จะทำง่ายนะคะ งั้นก็ดึงให้แน่นเลยค่ะ นี่นะคะ ปลายริบบิ้นที่เหลือก็จะตัดทิ้งนะคะ ก็แล้วแต่ความสะดวกของ เพื่อนๆนะคะ ต้องการแบบไหน นี่นะคะ แบบใช้อุปกรณ์ช่วย ต่อไป ใช้ผูกเอาค่ะ วิธีผูกเอานะคะ จะเป็นได้ริบบิ้นแบบนี้นะคะ อันนี้ตัดความยาวที่ 16 เซน จับริบบิ้นลักษณะนี้ค่ะ ก็นำ ห่วงสองข้างมาผูกเข้าด้วยกัน นี่นะคะ แบบผูก ลองดูแบบริบบิ้นบ้าง จะตัดความยาวที่ 18 เซนค่ะ ริบบิ้นก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ก็แล้วแต่ความชอบของเพื่อนๆความถนัดนะคะ ว่าต้องการแบบไหน อันนี้แบบพันกับนิ้วนะคะ อันนี้แบบผูก แล้วก็อันนี้แบบใช้ อุปกรณ์ช่วย เลือกได้ตามสะดวกค่ะ นี่นะคะ คลิปนี้ไปแล้วนะคะ เดี๋ยวจะหาวิธีทำโบแบบใหม่ๆมาให้อีกนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ